ปูไปรยาสวมเดรสแหวกอกเฉิดฉายในงานแฟชั่นโชว์ นางเอกสาวปูไปรยาลุนเบิร์กภรรยาคนสวยของนักธุรกิจมหาเศรษฐีเมอร์โควตปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอยู่ที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก และเธอยังคงทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม รวมถึงการเดินทางร่วมชมแฟชั่นโชว์ในแบรนด์ต่างๆ ที่บอกเลยว่าสุดปังและสวยทุกงานสวยทุกลุค ล่าสุดปูได้ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ Vivienne Westwood Collection Autumn Winter เศษ สองพันยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่า ทันทีที่เธอปรากฏตัวในงานสวยสะดุดตามากจริงๆ โดยปูมาในชุดเดรสซีทรูสีขาวประดับคริสตัลด้านบนแหวกออกสุดเซ็กซี่ ไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นปูเป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยสวีเดน อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีจากสำนักงาน ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ถือเป็นคนแรกจากประเทศไทยในตำแหน่งนี้และคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย มีผลงานการแสดงครั้งแรกเรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ไปรยาสวนดอกไม้มีชื่อจริงว่านาตยาลุนเบิร์กเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน เป็นบุตรของนางชวีซิมมอนแยกทางกับสามีชาวสวีเดนและแต่งงานใหม่กับสามี ชาวอังกฤษซึ่งรับปูซึ่งเป็นลูกเลี้ยงให้อยู่ในฐานะลูกบุญธรรม ปูมีน้องชายต่างบิดาอีกหนึ่งคน ด้านการศึกษา ศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติ เอ็น ไอ เอส ที International School และปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดบรูคประเทศอังกฤษสาขาปรัชญาธุรกิจและการเมือง ปูเป็นนักแสดงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของสุภชัย ศรีวิจิตรโดยชื่อไปรยาสวนดอกไม้เป็นเพียงชื่อที่ใช้ในวงการบันเทิงเท่านั้น โดยชื่อไปรยานั้นได้มาจากคุณเอผู้จัดการส่วนตัวได้หามาให้จากพระอาจารย์ที่นับถือ ส่วนนามสกุลสวนดอกไม้นั้นเป็นนามสกุลของคุณแม่ของไปรยานั่นเอง โดยไปรยาได้ผ่านการทดสอบหน้ากล้องที่สตูดิโอของค่าย ดาราวิดีโอ โดยผ่านบททดสอบละครเรื่องไฟในวายุและได้ลงงานละครชิ้นแรกหลังจากนั้นได้ไม่นานคือเรื่องรักได้ไหม ถ้าหัวใจไม่เพี้ยนและได้บทนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกคือเรื่อง สาวน้อยในตะเกียงแก้ว ภาคสองตอนแม่มดน้อยตัวป่วนจากบทแม่มดน้อยฮันนี่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในฐานะนางเอกของช่องเจ็ดสีนอกจากนี้ไปรยาเคย พลิกบทบาทแสดงบทร้ายอีกด้วยก่อนที่เธอจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ เธอก็สร้างชื่อในผลงานละครเรื่อง เคหาสน์แสงจันทร์โดยเธอก็ยังมีผลงานละครของเธอให้ติดตามอยู่ ซึ่งในช่วงปิดภาคเรียนไปรยาจะกลับมาเมืองไทยเพื่อถ่ายละครและรับงานต่างๆในวงการบันเทิง ซึ่งจะมีละครอยู่ประมาณปีหนึ่งเรื่อง หลังจากนั้นจึงกลับไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษอีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปูได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี และกลับมารับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม